สวัสดีครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่วัดป่านาสีนวล ตำบลท่าลาด อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่นี่เป็นป่าใหม่ที่เพิ่งปลูกขึ้นได้ประมาณ 5 ปีนะครับ เดิมทีเป็นที่โล่ง มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นไม่เพียงไม่กี่ต้นนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำ ระบบการสูบน้ำเพื่อเลี้ยงต้นไม้ของวัดป่านาสีนวลแห่งนี้นะครับ ขณะนี้เวลาบ่าย 3 กว่าๆ อันนี้เป็นท่อน้ำที่สูบมาจากสระที่เพิ่งขุดเสร็จนะครับ พอขุดเสร็จพายุโนรูก็มาเติมน้ำในสระจนเต็มนะครับ พื้นที่สระก็ประมาณ 4 ไร่ รวมทั้งคูก็เป็น 5 ไร่นะครับ ก็น่าจะมีน้ำเยอะอยู่นะครับ เราจะไปดู ปั๊มน้ำกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ จากจุด ที่สูบน้ำมาถึงตรงนี้ก็ น่าจะ100 กว่าเมตรได้นะครับ ตามไปดูกันครับ ป่านี้เป็นป่าที่ปลูกขึ้นใหม่ทั้งหมดนะครับ มี อันนี้น่าจะเป็นต้น พยอม นะครับ ต้นพยอม ต้นรัง แล้วก็มีพยุงประดู่ ประดู่นี้เกิดขึ้นเองนะครับ ด้วยความมีต้นแม่ พอมีเพื่อนๆเกิดก็เลยเกิดตามเดิมทีนี้ไม่มี เกิดไม่ได้สักต้นเลยนะครับ แต่พอ เจ้าของที่สร้างวัด ไอ้ลูกประดู่ปลิวมานี่เกิดแซมเกิดแย่ง ต้นพยุงขึ้น แบบไม่ให้น้อยหน้ากันเลยทีเดียวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิปกติ พยุงเหล่านี้ก็จะ ทิ้งใบกันหมด ทีนี้พอ สูบน้ำพอมีระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์เข้ามาก็เลย สูบ ทั้งวันเพื่อมาเลี้ยงตามจุดต่างๆ จุดละ 2-3 วันบ้าง เพื่อให้มีน้ำไหลลงไปในดิน ให้เลี้ยงต้นไม้ที่เพิ่งจะโตนะครับ เพราะบางต้นก็ทนแล้งไม่ไหว ตายไปหลายต้นแล้ว นี่คือจุดท่อ ที่ลากไปจากปั๊มน้ำนะครับ ที่เห็นอยู่ไหวๆ ข้างหน้าก็คือ แผงโซลาร์เซลล์ แบบโพลี ขนาด 250 วัตต์ 4 แผงนะครับ อันนี้คือสระน้ำขนาด บนพื้นที่ 4 ไร่ แล้วก็ถ้ารวมคันคูด้วยตาม พื้นที่นี้ก็ประมาณ 5 ไร่ นะครับ วัตถุประสงค์การ ขุด สระนี้ก็เพื่อที่จะสูบน้ำไป เลี้ยงต้นไม้ ให้พื้นนาที่ พ่อเยโฮมกับยายนุ่นวลที่บริจาคที่สร้างวัดให้กลายเป็นป่านะครับ อันนี้คือ แผงโซลาร์เซลล์ ขนาด 250 วัตต์จำนวน 4 แผงนะครับ เรามาดู ตู้ control กันครับ ตัวนี้เป็น ตัว control ปั๊มน้ำ ยี่ห้อโจไดนะครับ ตามสเปคนี้เป็นรุ่น ใช้ได้ 2 ระบบนะครับ AC ก็ได้ DC ก็ได้แบบ 96 โวลต์ 96 โวลต์ ถ้าตามสเปคตรงๆเลยก็น่าจะเป็น แบบ 3 แผงขนาน 3 แผงอนุกรมนะครับ อันนี้มีชุดกันฟ้าผ่ามาด้วยมีเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ ชุดนี้ ตัวนี้ต่อไปที่ปั๊มนี่น่าจะเป็นลงไปที่ สายดิน นะครับ ทีนี้แต่ว่าตอนต่อจริงๆ ตามสเปคของผู้ขายก็บอกว่า ปั๊มน้ำยี่ห้อโจได เขาทำแรงดันเผื่ออยู่แล้วเพื่อให้ได้แรง ดันในการสูบน้ำดี ให้ต่อ4แผงเลย ก็เลยใช้ 250 วัตต์ 4 แผง วัดแรงดันที่ปลายสายแบบ โวลต์ลอยนะครับ ได้ 112 วัตต์ 112 โวลต์ นะครับ นั่นคือจุดที่ปั๊มน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวนี้พระอาจารย์ท่านก็ต่อแอร์แวร์ เอาไว้นะครับ เพื่อ เป็นที่พักอากาศที่ปนมากับน้ำนะครับ ก็จะช่วยให้น้ำไหลไปตามท่อได้เต็มท่อยิ่งขึ้นนะครับ ขณะนี้เวลาบ่ายใกล้จะ4 โมงเย็นแล้ว แต่ว่า แดดยังตกอยู่ ก็เลยยัง มีน้ำไหลไปตามท่อเพื่อไปเลี้ยงต้นไม้อยู่ นะครับ อันนี้คือพระเอกของเราเลยครับที่ทำให้ พื้นที่โล่งๆ กลายเป็นพื้นป่าทำให้ต้นไม้สามารถยืนหยัดทนแล้ง จนกว่าจะโตนะครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ ตรงจุดที่ปลูกต้นไม้เนี่ยพอขุดดินลงไปประมาณเมตรหนึ่งเราก็เจอก้อนหินแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาฝนตก น้ำจะซึมลงไปใต้ดินได้ไม่นาน ก็จะถูกต้นไม้ต่างๆดูด แห้งหมดครับ เพราะนั้น พอ แล้งต่อเนื่องนานๆ ต้นไม้ก็จะบางชนิดก็จะไม่สามารถทนแล้งได้ บางต้น ก็ทิ้งใบเพื่อเอาตัวรอด แต่ทิ้งนานมากบางต้นก็ตายไปนะครับ ก็ไม่เป็นไรปลูกขึ้นใหม่ ทีนี้ก็เลยพอมีระบบนี้เข้ามาช่วย ก็น่าจะช่วยให้การ ปลูกป่า ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ มีโอกาสรอดสูงขึ้นนะครับ ก็ให้เป็นข้อมูลสำหรับท่านที่มีความสนใจอยากจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เพื่อทำการสูบน้ำในการเกษตรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ